พระเก่ง
ไม่จำเป็นต้องแก่
ไม่จำเป็นต้องแก่
อ่าแล้วก็พระแพงก็ไม่จำเป็นต้องเก่า
อ่า
อ่า
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าแต่พระอาจารย์ดิเรกเมตตาอาจารย์ช้างให้ ตอนนี้เท่าไหร่
สามสิบกว่าสามแสนกว่า
ใช่เหรอเอาเปล่า เอาไหม
อันนี้ไงนี่ร้านนี้ไง
ตอนนี้นะคะดาก็อยู่ที่วัดหนองทรายนะคะ วันนี้นะคะ พระอาจารย์ดิเรกก็ลงอ่าพบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรประชาชนเนาะ ก็ลูกศิษย์ลูกศิษย์อ่ะแล้วตอนนี้คือคืนกันมากนะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันว่า คนที่มาวันนี้มาจากสายไหนกันบ้างเอาแบบใกล้ๆตัวแบบเร็วๆเลยนะมา ตัวเอง ปกติเล่นพระสายไหนอยู่
หลวงปู่เอี่ยมครับ
หลวงปู่เอี่ยมอ่ะเดี๋ยววันนี้มาซื้ออะไรอ่ะ โชว์หน่อย
ซื้อ ซื้อยังมาเดินซื้อหลายหลายอย่างครับพี่
หลายอย่างเหรอโอเคโอเค
ครับ
สายหลวงปู่เอี่ยม เพราะว่าตอนนี้เหมือนคนเล่นเกจิเก่า หรือเซียนมนพันทิพย์เนี่ยเข้ามาซื้อเข้ามาหากันเยอะรวมถึงอาจารย์ลักษณ์ด้วยนะ เดี๋ยวมีนัดไว้แต่เดี๋ยวเราสัมภาษณ์นี่ไงนี่ไงนี่ไงพูดถึงก็เจอเลย ไม่ได้นัดหรือนัดไม่รู้สวัสดีค่ะ อาจารย์ทำไมมาแรงอย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันคือ สัมผัสแล้วเนี่ยมันมันมันประทับใจประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ยชิ้นงานของท่านอาจารย์เนี่ย
สวย
มันไม่เหมือนชาวบ้านเขา มันเป็นงาน handmade งานหล่อมือเทมือปั๊มแกะมือคือเป็นงานที่ ตัวอาจารย์เองทำเองทั้งหมด
จริง
ปกติที่เราเล่นเนี่ยมันพระโรงงาน
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหม อ่าพระโรงงานแต่เราไม่ได้ว่านะคือพระโรงงานกับพระที่อาจารย์ทำเนี่ยมันคนละ
ค่ะ
feel
อ่าคนละ
สำหรับคนนิยมสะสมพระเครื่องเนี่ยเขาอยากได้แบบว่าอาจารย์ผสมเนื้อเองอาจารย์เทเองหล่อเองปั้นเอง
อ่า แกะบล็อกเองด้วย
อ่าแกะบล็อกเองแล้วสูตรเนื้อเนี่ยอาจารย์ทำเองหมดนวะจะสังเกตดูว่านวะของคือคือเนื้อสำริดอะ
อืม
สำริดของวัดหนองทรายจะแพงกว่าเงิน
อ่าใช่ใช่หนูก็ยังงงว่าทำไมถึงแพงกว่าแต่เชื่อไหมว่าหนูอะชอบเงิน
เขา
เพราะเราเราอยู่อยู่สายพระเก่าเราก็จะชอบเนื้อเงิน
อ่า เข้าใจคือตอนเนี้ยงงมากโดยเฉพาะเหรียญหล่อเนี่ยเหรียญหล่อฉลองวิหารเนี่ยถ้าเป็นเงินอาจจะอยู่แสนเศษแต่ถ้าเป็นสำริดอาจจะไหลไปห้าหกแสน
อ่าใช่ใช่
คือ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขาเห็นเวลาท่านอาจารย์ทำจะใส่ทองใส่อะไรหลายๆอย่างลงไปแล้วสุดท้ายเลยเนี่ยมันเป็นสูตรโบราณซึ่งโรงงานทำไม่ได้
อืม
โรงงานเนี่ยเราจะเจอแต่ นวะสำเร็จรูปซึ่งเป็นสูตรสำเร็จของการผสมยุคใหม่แต่การผสมสูตรเดิมนั้นเนี่ย
อืม อืม
เกจิอาจารย์ในเมืองไทยตอนนี้น่าจะเหลือองค์เดียว
เหลือองค์เดียว
เหลือองค์นี้องค์เดียวคือท่านอาจารย์เหล็ก
เขามีฉายานะพระเก่ง
ไม่จำเป็นต้องแก่
ไม่จำเป็นต้องแก่
อ่าแล้วก็ พระแพงก็ไม่จำเป็นต้องเก่า
อ่า
อ่า
เดี๋ยวขอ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 แบบเดี๋ยว อันนี้พ่อสังเขปก่อนแล้วเดี๋ยวขอไปถ่ายแบบลึกซึ้งได้ไหมเดี๋ยวเราไปนั่งถ่ายลึกซึ้งกันเดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่ๆนะตรงนี้ดาว่าเกือบพันคนที่มาน่าจะเป็นเซียนเก่าสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ได้ นี่ นี่ถ้าถ้าเมื่อเช้าเนี่ยแน่นกว่านี้นะ
แน่นกว่านี้ใช่ไหม
ตอนนี้คือทยอยไปกราบท่านอาจารย์แล้วก็ทยอยลงผมเนี่ยมาตั้งแต่แปดโมง
ใช่ แปดโมง
แต่ว่าเข้าไปพบท่านอาจารย์ประมาณเที่ยง
คือหนูมานะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่ดังแล้วก็คนไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วถ่ายคลิปกับลูกของอาจารย์เนี่ยแหละค่ะ น้องวัด คนดูรวมทุกๆแพลตฟอร์มเกือบล้านวิว โอ้โหคนหลั่งไหลมาอีกเพียบ
คือคือคือลูกชายเนี่ยผม ระยะที่สัมผัสแล้วพาเขามาแล้วเรา
มาบวชด้วยนี่
เราเกิดปฏิปทาแบบมันมันต้องอ่ะต้องตาต้องใจ
อืม
แล้วบังเอิญลูกชายเนี่ยก็นับถือท่านมากก็เลยภาวนาตัวขอบวชกับท่าน
อืม อ๋อ เป็นศิษย์เลย
แต่ ท่านไม่อุปัชฌาย์นะท่านเป็นแค่พระพี่เลี้ยงพระอนุสาวรีย์อาจารย์อะไรเงี้ย
อืม
หาอุปัชฌาย์ให้บวชให้แล้วก็อยู่กับท่าน
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับอาจารย์ลักษณ์แบบลึกซึ้งอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวให้ดาเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศ
ภาพบรรยากาศ
เพื่อให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชื่นชมนะครับว่า
อ่า
เขามีอะไรยังไงแบบไหนทำไมคนถึงเยอะแบบนี้
อ่าสายไหนถึงมา
แล้ววัตถุมงคลของท่านอาจารย์เนี่ยทำไมจึง ดาเชื่อไหมว่าตอนเนี้ย ราคาเหรียญทองคำมันขึ้นไปเบียดหลวงปู่ทิม
เบียดหลวงปู่ทิมหนูยังโดนดราม่าว่าไปซื้อหลวงปู่ทิมหรือหลวงปู่โต๊ะดีกว่า
เบอร์หนึ่งเนี่ย ยี่สิบล้านแต่เบอร์เก้าวันนี้ผมถามเขานะ เขาบอกเปิดเรื่องจริงไม่ได้เปิดเล่นนะหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยล้านนะจ๊ะไม่ใช่หนึ่งร้อยบาทนะ
อ่า ใช่ ผมบอกถ้าพี่บอกยี่สิบวันนี้ซื้อเลยเขาไม่ขาย
ดาบอกเลยบางคนส่วนใหญ่ เอฟ ซี บางคนมองว่าเฮ้ยคนเล่นพระเก่าพระใหม่อย่าแบ่งแยกค่ะดาบอกเลยทุกอย่างอยู่ที่ความพอใจพอใจซื้อคือจบแล้วก็อยู่ที่ความศรัทธาด้วย
ไม่อันอันเนี้ยอันเนี้ยคุยกันสนุกสนุกนะ
อ่าสนุกสนุกค่ะ
ผมจะให้เหตุและผล
ค่ะ
คำว่าพระใหม่พระเก่า เพราะอาจารย์ทุกรูปดีหมดนะเราเข้าใจนะปู่โต๊ะก็ดีพ่อเอียก็ดีหลวงปู่ทิมก็ดีแต่คุณอย่าลืมว่า
อืม
ดาเนี่ยไม่ทันประเด็นแรกถูกไหม ดาเล่นหลวงปู่โต๊ะแต่ดาก็ไม่ได้ทันปู่โต๊ะคุณพ่อเล่นดาถึงเล่นตาม
ใช่ใช่ใช่
ดามาเก่งมาอะไร ปัจจุบันเนี่ยดาเก่งของคุณพ่อแต่ถามว่าความลึกซึ้งที่คุณพ่อเคยสัมผัสเนี่ย ระบบเนี่ยมันเจือจาง
อ่าเข้าใจเข้าใจเราเราไม่ได้
อ่า
อ่าเขาเรียกไม่ได้สัมผัสไม่ได้พบเจอองค์จริง
คือตอนเนี้ยระบบเนี่ยมันเจือจางเราต้องเข้าใจว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ สมัยก่อนที่ผมเล่นเนี่ย
อืม
คนป สี่ ป ห้า คนไม่จบไม่มีการศึกษาก็เล่นได้
อืม
เพราะใช้ความรู้ความสามารถตัวเองแต่ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
เด็กรุ่นใหม่ มันเข้ามาไฮเทคโนโซเชียลมันเก่งเด็กปริญญาเนี่ย แล้วก็หลักการตลาดมันเก่ง demand supply เนี่ยมันให้เหตุผลผมนะหนึ่ง สร้างเท่าไหร่ก็รู้ เพราะมีจำนวนให้เห็นชัดเจน
อ่า
running number ต่อโค้ด สุดท้าย มันไปกราบครูบาอาจารย์ด้วยตัวมันเอง
อ่าได้สัมผัสจริงๆเดี๋ยวเราไปล้วงคออาจารย์รักกันเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวเดินเก็บบรรยากาศและอาจารย์รักรอหนูนะเดี๋ยวหนูขอล้วงคอนะวันนี้เลยนะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปทานข้าวแล้วกลับมาแป๊บเดียว
อ่าได้เลยได้เลยเดี๋ยวอาจารย์รักไปทานข้าวเดี๋ยวเจอกันค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะค่ะ พี่คะมาจากสายไหน
ครับ
ปกติเล่นพระสายไหนอยู่
ปกติไม่ได้เล่นเลยพี่เพิ่งเล่นเมื่อวาน
เพิ่งเล่นเมื่อวานสดสดเลย
ใช่ครับ
มือใหม่
มือใหม่
เซียนพระมือใหม่
บินใหม่เลยพี่
ยังไงเฮงๆแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเดี๋ยวเราสดๆเลยเราดูกันว่าเขามาจากสายไหนกันบ้าง
มัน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 มีน้อยจริงๆครับ
พี่จ๋า พี่
ครับผม
พี่มาจากสายไหนจ๊ะ
มาเอาเล่นสายนี้แหละครับเล่นสายนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อเล่นสายพระอาจารย์ดิเรกอยู่แล้วคืออย่างนี้ก็ต้องมีเก็บราคาจองเยอะสิคะ
ครับครับครับ โอ้ก็นิดหน่อย
นิดหน่อยนะคะนี้สายสายตรงแล้วกันใช้คำว่าสายตรงพระอาจารย์ดิเรก อยากดูว่าเซียนพระเก่าอ่ะเขาจะมีไหมเจอคนหนึ่งรู้จักอย่างดี พี่ปอง
ครับผมสวัสดี
ปกติเล่นสายไหนอยู่คะ
หลวงปู่โต๊ะครับ
เฮ้ยนี่เราสายเดียวกันเนี่ยสายเดียวกันที่หนึ่งในใจ
รักรักหลวงปู่โต๊ะครับ แต่
อันนี้แค่แวะมาสุพรรณ
ครับผมแวะมาครับสักพักหนึ่ง
วันนี้ใช้เงินไปเท่าไหร่ละเช่าไปเท่าไหร่ละ
สี่แสนกว่าแล้วครับ
สี่แสนกว่านะคะนี่พี่ป่องนะคะค่ะพี่ป่องขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
เดี๋ยวเดินถามน้องๆมาจากสายไหนเฮ้ย เจออีกแล้ว แก๊งนี้อยู่สายไหนกันบ้างคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไกด์ครับ
สายไหนคะเนี่ย
โอ้โหสายพระอาจารย์ดิเรกเนี่ยแหละครับ
อ่าสายตรงอีกแล้วเราก็สายอ้อมอ่ะคนนี้คนนี้หน่อยเสื้อเขียว
สวัสดีครับ
พี่บ้าสายไหนอะเราอะ
อดิเรกครับบ้านหนองทรายครับ
อะไรวะ ทำไมอะปกติเราเห็นเธอเล่นสายหลวงปู่โต๊ะอยู่ทำไมเธอย้ายค่ายเร็วอย่างเงี้ย
ก่อนครับก่อนครับเป็นหนองทรายก่อนครับ
ทำไมเป็นคนหลายใจอย่างนี้
ตอนนี้หนองทรายอย่างเดียวเลยครับ
โอ้โหหนองทรายอย่างเดียวบาสนรสิงห์ตอนนี้
ใช่ ตื่นมาปุ๊บบ้านสุพรรณก็ได้บ้านหนองทรายก็ดีครับ
ขอบคุณมาก
ยินดีรับใช้ครับ
<laughs> นี่นี่ย้ายค่ายนะจำหน้าเขาไว้นะพี่พี่ เอฟ ซี ถ้ากลับมาขอแบ่งหลวงปู่โต๊ะไม่มีนะ
เมตตาผมด้วยครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะอีกสักสักนิดหนึ่งแล้วกันสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวขอคุณพี่คนนี้กันพี่สวัสดีค่ะปกติเล่นพระเครื่องสายไหนอยู่จ๊ะ
หลวงพ่อกลวยครับ
หลวงพ่อกลวยนะคะ
ใช่ ครับผม
แล้วพี่ขอโทษพี่ผู้ชาย
เหรียญพ่อมุ้ยครับ
หลวงพ่อมุ้ยอ่าเล่นพระเก่ากันหมดเลยนะนี่ปกติเปิดร้านอยู่ที่ไหน
ครับ ผมเล่น ปกติเล่นอาจารย์เลขครับ
พันพันทิพย์งามวงวานเนี่ย
อ่าบันทิพย์
แต่ครับ
เปิดร้านอยู่ไหม
อยู่ที่นี่ไม่ไม่ได้เปิดครับ
ไม่ได้เปิดอย่างนี้ก็ต้องพอรู้จักน้องดาบ้าง
รู้จ้ะเป็นเป็นเพื่อนกันในเฟซเพื่อนกันในเฟซ
นี่เห็นไหม เอาเป็นเพื่อนเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี
เอ็มเอ็ม
ขอบคุณมากค่ะเฮงๆค่ะพี่
ครับครับครับยินดีครับ
เดี๋ยวเราดูกันต่อว่าจะมีสายไหนกันอีก หลายสายกันนะหลายสายกัน ข้างในเหรออ่ะตากล้องบอกให้เข้าไปข้างใน ตากล้องบอกให้เข้ามาข้างในนี่นี่เจอน้องคนนี้น้องคนนี้ตอนนั้นจำได้ไหมคลิปก่อนหน้านี้แบ่งพี่ไปเท่าไหร่
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าแต่พระอาจารย์ดิเรกเมตตาอาจารย์ช้างให้ตอนนี้เท่าไหร่
สามสิบกว่าสามแสนกว่า
ใช่เหรอเอาเปล่า เอาไหม
<laughs> อันนี้ไงนี่ร้านนี้
ตอนนี้สามแสนกว่า ตอนนั้นพี่มาคนยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะคิดดูคลิปออกไปอ่ะห้าหกแสนวิวเนี่ยณจุดนี้คือยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากเลยนะอย่างนี้น้องท่วมไหม ถามตรงๆเลยตอบ
ผมว่า
ผมว่าผมท่วม
ตัวมันนั้น
ท่วมวันนั้นนะโอเคค่ะเดี๋ยวดู มีสายไหนอีกดาเชื่อว่ายังมี เซียนที่เล่นพระเก่าเนี่ย อีกหลายท่านที่ที่เข้ามาถามพี่คะ วันนี้มาเช่าเลยอ้าวน้องเขาไม่ออกสื่อเมินเฉยใส่เราซะงั้น บางคนก็เขินนะเขินเจอคนสวยอะไรอย่างงี้ ใช่เปล่าไม่รู้ พี่สวัสดีค่ะปกติพี่เก็บพระสายไหนอยู่คะ
ตอนแรกเล่นวัดจุฬามณีครับแล้วตอนนี้ก็มาเล่น
อ่า พระอาจารย์ดิเรกนะคะจากมาจากจากอัมพวาเปลี่ยนมาสุพรรณ
ใช่ครับผมใช่ครับผม ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ นี่คนนี้เห็นตั้งแต่เป็นลูกศิษย์แล้วบอกหนูอะไรรู้ปะบอกหนูเป็นดาว TikTok หนูไม่ใช่ดาว TikTok ค่ะหนูเป็นเซียนพระหลวงปู่โต๊ะหนูไม่ใช่ดาวนะเฮีย
อืม
เฮียชื่ออะไรคะ
ชัยธงสมจิตพรครับ
เฮียเป็นลูกศิษย์เลยปะเห็นอยู่ข้างพระอาจารย์ตลอด
ก็ มาตลอด
มาตลอดใช่ไหมคะอ่ายังไงก็เฮงๆนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกครั้งที่พระอาจารย์อยู่วัด ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วเราก็มีเก็บตั้งแต่วันนั้นตอนยังไม่แพงเพราะดาไม่ได้ทำเป็นพาณิชย์อยู่แล้วเพราะว่าเราซื้อเก็บมองว่าถึงเรื่องพุทธคุณและดาบอกเลยส่วนใหญ่แล้วนะคะคนเล่นพระเก่าบางท่านก็จะแบบ มีอีโก้ว่าเฮ้ยไม่อยากเล่นพระใหม่ไม่อะไรดาบอกเลยมันคือการเรียนรู้เราไม่ได้มีความศรัทธาพระเครื่องเกจินั้นๆน้อยลงไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมหรือเกจิยอดนิยมลดน้อยลงนะคะแต่เป็นการเพิ่มเติมและเปิดโอกาส ในการมองมุมมองใหม่ๆของเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาศึกษาเก็บสะสมพระใหม่อย่างวันนี้นะคะพระอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายคึกคักมากค่ะ